ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พามานัด ตลาดก้ามปูซิวครับ <laughs> ตลาดก้ามปูซิว มา คือเก่าครับ
ว่าไม่แจกหยังเนาะ
เลือกเลยครับ
มาแจกคุกป๋องคุกแปงบ่ะ
<laughs>
เอ๊ะแหม่
ตาด
เจ้ามานอนเฮ็ดหยังก่อนเจ้าคือมานอนอยู่เฮือนหมุน สว่างแต่ว่าติเออ
นอนอยู่เรือนบ่ได้เด้อบ่อยู่ตลาดคันนอนต้องนอนอยู่ตลาด
อันนอนตลาดน่ะบ่มีแห้งนั่นเดี๋ยวนี้
มีแฮง มีแฮงคันนอนตลาด
โอ้
ประมาณนี้ครับพี่น้องเบิ่ง ภาพรวมไปนำกันพี่น้อง ลูกค้าเพิ่นกำลังเข้า ตลาดก้ามปูซิวครับ ตรงกันข้ามครับ ขยายพันธุ์พืชครับ อบต.นี่แหละครับ ถนนอุดรสกลติดถนนดำครับ
เอาจะว่ามันว่าไม่เอาไปมันเน้นนี่
ไก่ใหม่ๆสดๆนี่ครับ เรียกได้เลยพี่น้อง
พี่แอนรับขนมคุณไหมแต่ยังไม่ทำ มันเป็นเอาของมา ไปส่งบ้านก็ได้ นี่แหละคนนั้นจะทำ โอเค เดี๋ยวจะเอาไปส่งเนาะ เห็นแล้วซะก่อน สามทุ่มสามทุ่ม น้องเฮ็ดแม่นบ่ น้องเฮ็ดเอง ของเด้นางอับจับ
ครับลูกค้ากำลัง เข้า มายางครับ ตลาดก้ามปูซิว ของสดๆใหม่ๆครับ ครับกระเทียม ใหม่ๆ เล่นๆครับ ฝัก บวบครับ หอมรวบนี้ครับ นี่ หลายอย่างครับ หยาขาวกะหล่ำมะแตง ปลาอีตูครับ ลูกค้าเพิ่นก็เข้ามาเรียกมีถ้วยจานกะละมัง ตลาดก้ามปูซิว มีขายหลายอย่างครับหลากหลาย แล้วก็แซ่บครับ นี่แล้วก็ ไก่ใหม่ๆสดๆพี่น้อง ราคาคุยกันได้ครับ หน้าตลาด ลงมากับเชิญเดินตรงมาทางพี่เด้อทางถนนใหญ่ อุดรสกลเฮาพี่ละครับ หาง่ายๆตลาดก้ามปูซิว <laughs> เออก็ดี
พอดีกินแล้ว
เออไปพอดี
ครับมีหลายราคา มีหมูอบโอ่งครับ เป็นตาแซ่บ พี่น้อง ประมาณนี้ครับ
พ่อย่างไม่โดนพวดไม่กรอบ
ครับ นี่คือป้ายตลาดพี่น้อง มาลงยางเหล็กยางเที่ยวมาเลยครับเชิญตลาดก้ามปูซิวครับ <laughs> พร้อมบริโภคแล้ว
ว่า
เอาแม่บ่ถามมัน ถามถามมัน เดี๋ยวพอสิโทรก็ได้ ลูกค้าก็กำลังเข้ามาพี่น้อง ประมาณนี้ หนึ่ง ภาพรวมไปนำกันครับ สวัสดีครับ